สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ ช่วงแลงๆของทุกๆมื้อครับ พบปะกับจ่ากวางชาแนลเนาะพี่น้อง มา มื้อนี้เอาทอดหมูสามชั้นกับนี่ ตำบักถั่วพี่น้อง ตำบักถั่วเผ็ดๆแหน่จังนิดนึงเนาะ <laughs> มีผักขาเนี่ย ยอดหมากมะระ หมากมะระน้อยนะครับ บ่เด็กน้อยหน่อยๆ แล้วก็หน่อไม้ต้ม เท่านั้นพี่น้อง มา คือเก่าครับ กับจ่ากวาง บ่คิดหลาย ยาว <laughs> ตำบักถั่วพี่น้อง เข้ากันคัก ติดกัดขับแล้วพี่น้อง โอ้ ไข่พี่น้อง บ่ได้ตะเกียงมาเด้อมื้อนี้ <laughs> ฝูงบินที่มาเลยเด้เนาะพี่น้อง ฮ้อนๆ ฮ้อนครับ แม่นละบัม แซ่บครับ เนี่ย มัน เอาไปตำพี่น้องเอาไตไว้ในถาดไปน้ำ มันมาอยากกัดพี่น้อง จากกองออกมาข้างนอก ลืมเอามีดกับกรรไกรไว้น้ำครับ มันเพราะกัดได้พี่น้องสีกได้อยู่ เหลืองหุ้ย ออกมางามได้งามนั่นพี่น้องอ่อนเอาครับ เหือไหล อ่อนเอาแห้ง มันก็คือจังหาโมงพี่น้องนี่บ่เอาวันนี้เนาะ ลมบ่มีจักเม็ดเด้อ แยกกระเพาะกันกระเทศออกมา โอ้พี่น้องครับแซ่บ ตำบักถั่วกับทอดหมูนะครับ แซ่บ <laughs> เผ็ด เนาะ หายไป 2-3 มื้อครับพี่น้อง อันคือยังจ่ากวางสิเป็นไข้นี่พี่น้อง เป็นไข้คัดจมูกว่ามันเป็นโควิดหรือเปล่าพี่น้อง แต่ว่าก็บ่สุดครับพี่น้อง บัดนี้ก็เริ่มที่หายดีขึ้นมาหายดีขึ้นมากินยาพารากินหยังเข้ามา ปากจืดไป 2 มื้อพี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปแต่ว่าจ่ากวางถ่ายคลิปล่วงหน้าไป 2 มื้อแล้วเนาะ อันนี้หลังจากที่แบบคือจังที่เป็นไข้นี่พี่น้อง บัดนี้ก็เลย กลับมาถ่ายได้อีกเนาะพี่น้องเอาประมาณนี้คันมันเป็นก็คือสิเซาแล้วล่ะพี่น้องครับเอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องนะพบกันใหม่กับจ่ากวางชาแนลนะครับ ตำบักถั่วกับทอดหมูโอ้เผ็ด กินบ่เบิดพี่น้องน่าเหลือบักเขือเทศนะส่วนใหญ่กับบักพริก <laughs> เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องครับขอบพระคุณหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมจ่ากวางนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจจ่ากวางทุกๆคลิปคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับพี่น้องครับ